อริยสัจ สี่มีทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค ในที่นี้เป็นอันเดียวกับ อริยมรรคมี องค์แปดใช่ไหมครับ อริยมรรคมีองค์แปด ก็ มีสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะสัมมาวาจาสัมมากัมมันตะ สัมมาอาชีวะสัมมาวายามะ สัมมาสติสัมมาสมาธิ ทุกข์ สมุทัย นิโรธมรรค ไอตัวมรรคตัวเนี้ยนะมรรคคืออริยมรรคเนี่ย ส่วนทุกข์เนี่ยคืออะไร ทุกข์ ก็คือตัวรู้กับตัวถูกรู้นะ ตัวรู้กับตัวถูกรู้ ถ้าปรมัตถธรรมเนี่ย ท่านนับจิตในส่วนของโลกียะนะ จิตที่เป็นโลกียจิต แล้วก็ สัมปยุตธรรมที่เกิดพร้อมกันกับตนภาษาอภิธรรมท่านเรียกว่าเจตสิกธรรม เจตสิกธรรม ที่เกิด กับ โลกียจิต ยกเว้น ตัวตัณหาตัวโลภะตัวเดียวนะ คือใน โลกียจิต จะมี เจตสิกธรรมเนี่ยประกอบอยู่52ดวง จิตที่เป็นโลกียจิต81เจตสิกธรรม มี52นับเพียง51เว้น ตัวตัณหา ตัวโลภะออก จัดเป็นทุกขสัจจะ ตัวตัณหาตัวนั้นท่านจัดเป็นสมุทัย นิพพาน ท่านเรียกว่านิโรธนะ มรรค ก็คืออริยมรรคมีองค์แปด สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะสัมมาวาจาสัมมากัมมันตะ สัมมาอาชีวะสัมมาวายามะ สัมมาสติแล้วก็สัมมาสมาธิ มรรคนี่ก็จะมีอยู่สองประเภทนะมรรคที่เกิดกับโลกียจิต กับ มรรค ที่เกิดกับโลกุตตระจิต มรรคที่เกิดกับโลกียจิตเนี่ย ท่านเรียกว่า ทุกข์นะ จัดเป็นตัวทุกข์นะ องค์มรรคเนี่ยองค์มรรคแปด องค์มรรคแปด สัมมาทิฏฐิคือตัวปัญญา สัมมาสังกัปปะคือตัววิตก สัมมาวาจาสัมมากัมมันตะสัมมาอาชีวะเนี่ย เป็นวิรติเจตสิก สัมมาวายามะได้แก่ตัววิริยะ สัมมาสติคือตัวสติ สัมมาสมาธิได้แก่ตัวเอกคตา ถ้าเกิดกับโลกียจิต ท่านเรียกว่าทุกขสัจจะ แต่ถ้าเกิดกับมรรคจิต ท่านจึงจะเรียกว่ามัคคสัจจะนะ มัคคสัจจะ ต้องเกิดกับมรรคจิตนะ นับในมรรคจิตเท่านั้นนะ นั้นอริยสัจ ทั้งสี่มีทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคในที่นี้ ก็ ที่เป็นอันเดียวกันกับมรรค คือองค์มรรคแปดเนี่ย ก็ นับ องค์มรรคแปดในมรรคจิต และ การดับทุกข์ตามสติปัฏฐาน จะต้องทำอย่างไร สติปัฏฐานเนี่ยทำให้วิปัสสนาญาณเกิด โยนิโสมนสิการทำให้วิปัสสนาญาณเกิดเป็นขบวนการทำให้จิตเนี่ย คลายกำหนัดสลัดคืน แล้วเวลาขจัด ดับทุกข์จริงๆเนี่ย ต้องดับทุกข์ ในมรรคนะก็คือในอริยมรรค ในมรรคจิต ต้อง เป็น อริยมรรคเกิดในมรรคจิต ทำหน้าที่ประหัตประหารกิเลสให้หมดไปโดยสิ้นเชิง ตัวสติปัฏฐานสี่ เป็นตัวเจริญมรรคนะ เป็นตัวทำให้ วิปัสสนาญาณเกิดวิปัสสนาปัญญาเกิด แล้วก็วิปัสสนา ญาณเนี่ย ทำหน้าที่ ทำให้มรรคเกิด คือปัญญาเนี่ยตามลำดับนะเบื้องต้นก็ วิปัสสนาปัญญา ถึงเวลาหลุดพ้นก็ใช้โลกุตตรปัญญา จะเห็นการเกิดดับ ชั่วขณะจิตหนึ่งได้อย่างไร เพราะแต่ละขณะจิตรวดเร็วมาก ก็คือ ความรู้สึกของแต่ละผัสสะแต่ละผัสสะเนี่ยนะ ผัสสะนั้นเป็นความรู้สึกกระทบนะ ผัสสะทางตาผัสสะทางหูผัสสะทางจมูกผัสสะทางลิ้นผัสสะทางกาย ผัสสะทางใจเนี่ย ผัสสะแต่ละผัสสะเนี่ยเป็นผัสสะในขณะจิตใดขณะจิตหนึ่ง จักขุสัมผัสสะโสตสัมผัสสะฆานะสัมผัสสะชิวหาสัมผัสสะ กายสัมผัสสะเนี่ย แต่ละผัสสะแต่ละผัสสะที่เกิดขึ้น ถ้า เรา เห็นตัวผัสสะนี้ได้ก็เห็นการเกิดการดับของผัสสะได้ แต่ถ้ายังไม่เห็น ตัวผัสสะนี้ก็จะมองไม่เห็นการเกิดเห็นการดับ สติต้องมีความคล่องแคล่วชำนิชำนาญไง สติปัฏฐาน ก็เริ่มต้นจาก ทำให้เกิดขึ้นจากอาการของกาย กายเดินกายยืนกายนั่งกายนอนเนี่ย ทำให้สติปัฏฐานเกิดก่อนทำให้โยนิโสเกิดก่อน แล้วต่อจากนั้น ก็ จะเริ่ม เข้าไปเห็น ความรู้สึกเมื่อเห็นความรู้สึก เราจึงจะเห็นการเกิดการดับของความรู้สึก จริงๆแล้ววิปัสสนาปัญญาจะเกิดเนี่ยเบื้องต้นเนี่ย ต้องแยกสิ่งสองสิ่งก่อนนะ ก่อนที่วิปัสสนาปัญญาจะเกิดเนี่ย แยกจิตรับรู้กับตัวอารมณ์ถูกรู้ออกจากกันให้ได้ก่อน มีความรู้สึกทางตาเนี่ยแยกตัวความรู้สึกทางตาออกจากรูปที่มากระทบตาให้ได้ก่อน ต้องไปเห็นตรงนี้ก่อนนะ จึงจะ ไปเห็นการเกิดการดับถ้า ยังแยกสิ่งสองสิ่งออกจากกันไม่ได้การจะเข้าไปเห็นการเกิดการดับก็ มองเห็นไม่ได้ ก็จะต้อง แยกจิตกับอารมณ์ของจิตออกจากกันเนี่ย ต้องมองเห็นจิตว่าเป็นส่วนหนึ่ง อารมณ์ของจิตก็อีกส่วนหนึ่งไม่ใช่สิ่งเดียวกัน แต่ในการ ที่เรารู้สึกเนี่ยเราแยกไม่ออกพอเราแยกไม่ออกแยกรูปแยกนามไม่ออก แยกรูปแยกนามไม่ออกก็จะไปเห็นการเกิดการดับก็เห็นการเกิดการดับไม่ได้ ต้องแยกรูปแยกนามออกจากกันก่อน แล้วต่อจากนั้นจึงเห็นเหตุปัจจัยของรูปนาม เมื่อเห็นเหตุปัจจัยของรูปนาม เห็นการเกิดขึ้นเห็นการตั้งอยู่ดับไปด้วยกำลังของสมาธิที่มีกำลังนะ จากนั้นจึงไปเห็นการเกิดการดับ พอขจัดวิปัสสนูกิเลสได้ก็เป็นวิปัสสนาแท้ๆตอนนี้นี่แหละเห็นการเกิดการดับแท้ๆก็ ต้องเจริญสติไปตามลำดับ ขอความเมตตาพระอาจารย์ขยายในอริยสัจสี่ ข้อความว่าสามรอบอาการ12คืออะไรคะ การเห็นอริยสัจทั้งสี่เนี่ย เห็นด้วยญาณทั้งสาม ญาณทั้งสามก็คือสัจจญาณกิจจญาณแล้วก็กตญาณ สัจจญาณเนี่ยเห็นอริยสัจสี่ นี่คือหนึ่งรอบรอบที่หนึ่ง กิจจญาณเข้าไปเห็น อริยสัจสี่อีกหนึ่งรอบเนี่ยกตญาณเข้าไปเห็นอริยสัจสี่อีกหนึ่งรอบญาณทั้งสาม เห็น ญาณละสี่ สามสี่จึงเป็น12เนี่ย เห็นสามครั้ง เห็นสามรอบ รวมแล้วได้12ท่านเรียกว่าปริวัติสามมีอาการ12ปริวัติสามก็คือเห็นสามรอบ แล้วก็ อาการของการเห็น มีอยู่ทั้งหมด12ชนิด ก็คือเห็นว่า เห็นด้วย สัจจญาณเห็นว่าทุกข์มีจริงสมุทัยมีจริง นิโรธมีจริงแล้วก็มรรคมีจริงเห็นว่าอริยสัจธรรมทั้งสี่มีอยู่จริง นี่คือปัญญาในมรรคนะปัญญาในมรรคเป็นผู้เห็น เห็นด้วยสัจจญาณ แล้วก็ รอบที่สองเนี่ย เห็นด้วย กิจญาณเป็นญาณอย่างรู้หน้าที่ อย่างรู้หน้าที่ ใน การเกี่ยวข้องกับอริยสัจเมื่อทุกข์มีจริง หน้าที่ของเราก็คือ ทุกข์เป็นสิ่งที่ควรกำหนดรู้ เมื่อสมุทัยมีจริง เห็นด้วยสัจจญาณกิจญาณก็บอกว่า สมุทัยเป็นสิ่งที่ควรละ เมื่อนิโรธมีจริง เห็นด้วยกิจญาณ เห็นด้วยสัจจญาณกิจญาณก็จะบอกว่า พระนิพพานเป็นสิ่งที่ควรทำให้แจ้งนิโรธคือพระนิพพาน เห็นด้วย สัจจญาณว่ามรรคมีจริงคือ อริยมรรคมีองค์8นะมีจริง กิจญาณ ก็ไปยังรู้หน้าที่ว่ามรรคเป็นสิ่งที่ควรเจริญให้เกิดขึ้นครบบริบูรณ์ เห็นรอบที่หนึ่งทุกข์มีจริงสมุทัยมีจริงนิโรธมีจริงมรรคมีจริงเห็นรอบที่สอง เห็นอย่างรู้หน้าที่ว่าทุกข์เป็นสิ่งที่ควรกำหนดรู้สมุทัยเป็นสิ่งที่ควรละ นิโรธพระนิพพานเป็นสิ่งที่ควรเข้าไปประจักษ์แจ้งมรรคคืออริยมรรคเป็นสิ่งที่ควรทำให้เกิดขึ้นครบบริบูรณ์ นี่คือ เห็นสองรอบรอบที่สามเนี่ย เห็นด้วยกตญาณ กตญาณเนี่ยเป็นญาณบ่งบอกถึงการเข้าถึงธรรมของตัวเรา การบรรลุธรรมของตัวเรา เห็นด้วยกตญาณ จะเห็นว่าทุกข์เราได้กำหนดรู้แล้วสมุทัยเราละได้แล้ว นิโรธ เรา กระทำให้แจ้งแล้วมรรคคืออริยมรรคเราทำให้เกิดขึ้นครบบริบูรณ์แล้ว อันนี้เป็นการยืนยันว่าเรา นั้นเข้าไปเห็นอริยสัจธรรมทั้งสี่ประการจบถ้วนขบวนการแล้ว นี่คือ เห็นสามรอบมีอาการ12การเคลื่อนความรู้สึก ไปดูส่วนต่างๆเช่นรู้สึก ไปที่อาการของศีรษะแขนซ้ายแขนขวา ขาซ้ายขาขวา สามารถนำไปสู่มรรคมีองค์แปด ในอริยสัจ เพื่อความพ้นทุกข์ได้อย่างไร ขอพระอาจารย์โปรดเมตตาชี้แนะวิธีการพิจารณาด้วย ไอการเคลื่อนจิตไปในส่วนต่างๆของร่างกายเนี่ยมันเป็นขบวนการเริ่มต้นที่จะกระทำให้ตัวใส่ใจมีความชำนาญ ตัวโยนิโสมีความชำนาญสติสัมปชัญญะมีความชำนาญมันอยู่ในจุดเริ่มต้น เวลา จะเป็นไปสู่มรรคเนี่ยต้องทำวิปัสสนาปัญญาให้เกิดก่อน วิปัสสนาปัญญาจะเกิดจากโยนิโสเกิดจากสติปัฏฐาน ก็ตอนนี้สติปัฏฐานก็ยังไม่มี โยนิโสก็ยังไม่มี แล้วจะเอาอะไรไปเจริญปัญญา จะเอาอะไรไปเจริญวิปัสสนา ก็เมื่อสติปัฏฐานไม่มีโยนิโสไม่มี เราก็กระทำโยนิโสให้เกิด กระทำสติปัฏฐานให้เกิดด้วยการใส่ใจไปทั่วๆร่างกายเนี่ย เป็นการทำให้โยนิโสมีความชำนาญ เป็นการกระทำให้สติปัฏฐานมีความชำนาญ พอโยนิโสมีความชำนาญสติปัฏฐานมีความชำนาญแล้ว สติปัฏฐานกับโยนิโสเนี่ยจะไปทำหน้าที่เจริญวิปัสสนา พอเจริญวิปัสสนาวิปัสสนาเกิด จึงจะเป็นไปสู่อริยมรรคเนี่ย การจะทำให้อริยมรรคเกิด ก็ต้อง อาศัยวิปัสสนาปัญญานะ ปัญญาในมรรคก็จะเกิดตามมาแต่ตอนนี้ จุดเบื้องต้นในการจะเจริญวิปัสสนาเรายังไม่มีอะไรเลยเนี่ย ยังไม่มีเครื่องมือเลย จะไปทำไร่ยังไม่มีจอบเลยนะ จอบก็ไม่มี แล้วก็อุปกรณ์ในการทำไร่ไม่มีอะไรเลย ไปถึงไร่ก็ไปนั่งเฉยๆก็ทำอะไรไม่ได้ จะทำไมจะทำไร่ก็หาจอบก่อนเนี่ย หาจอบหาฝานให้ได้ก่อน พอได้จอบได้ฝานได้อุปกรณ์มาแล้วคราวนี้ก็ขุด ก็ โค่นป่า ขุดดิน ทำไร่ทำสวนได้ พอทำไร่ทำสวนเนี่ยนะ ต่อไปก็ ปลูกต้นไม้ได้เมื่อปลูกต้นไม้ได้ต่อไปผลิตผลจึงจะออก ต้นไม้เจริญงอกงามเติบโตผลผลิดอกออกผลนี่คือผล ตอนนี้เราจะเจริญวิปัสสนาเนี่ยเราไม่มีอุปกรณ์ในการเจริญเลย โยนิโสไม่มี สติปัฏฐานไม่มีเมื่อไม่มีทำแบบไหนพระพุทธเจ้าก็ให้เรามาใส่ใจกายเวทนาจิตธรรมเนี่ย เบื้องต้นก็ใส่ใจกายเราอยู่ในขบวนการใส่ใจกายให้สติเกิด ให้ โยนิโสมนสิการเกิดเท่านั้นเองตอนนี้ พอสติเกิดโยนิโสเกิดตอนนี้นี่แหละ ก็จะเริ่มไปจับปัจจุบันธรรมที่ปรากฏเมื่อจับปัจจุบันธรรมที่ปรากฏวิปัสสนาปัญญาจึงจะเกิด เมื่อวิปัสสนาปัญญาเกิดจึงจะพัฒนาไปสู่โลกุตตระปัญญามรรคจิตจึงจะเกิดโลกุตตระจึงจะเกิด นี่คือ ขบวนการที่เราทำเนี่ยเป็นขบวนการเริ่มต้น เริ่มต้นยังทำไม่ได้ และไอ้เบื้องสูงจะได้ยังไงอ่ะ อยู่ในขั้น ที่จะ ทำ อุปกรณ์ของการเจริญวิปัสสนา เอามาใช้การเจริญวิปัสสนาคือโยนิโสมนสิการและสติปัฏฐาน